ครับพวกผมนะฮะโต้ OPTO Channel นะฮะคลิปนี้นะฮะก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะของทางร้านที่เข้ามานะฮะของเดือนกรกฎานะฮะวันนี้ก็วันที่ 24 นะกรกฎานะฮะ2020 นะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นรถสเกลนะฮะรถสเกลของตัว YK นะฮะ4102 นะฮะสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวโปรเลยนะฮะตัวนี้ครับ1:10 นะฮะตัว Rock Crawler นะครับตัวนี้มีความพิเศษอะไรยังไงนะครับก็คือว่าชุดเกียร์เหล็กเฟืองเหล็กนะช่วงล่างนี่คือระดับโปรเลยนะฮะตัวนี้เอาไปเล่นกับตัวเท็กซัสได้เลยนะครับตัวนี้จะมีอยู่5สีนะครับน้ำเงิน เขียวแดงนะครับดำแล้วก็เขียวขี้ม้านะฮะตัวนี้จะมีอยู่5สีนะครับตัวนี้แกะกล่องเลยนะฮะเดี๋ยวดูว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เป็นรถสเกลสวยๆนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบแบบสไตล์ Rock Crawler นะครับ แกะกล่องดูเลยนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะฮะ อันดับแรกสติกเกอร์เลยนะจะเป็นทรงจิ๊บนี่ฮะสติกเกอร์มาให้นะครับ สติกเกอร์เหมือนกันนะครับ อะไรนะครับมีลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกดูสินค้ากันนะครับรีโมทคอนโทรลอยู่นี่ โอ้โหตัวรถนี่ สวยสุด อ้าว ไม่มีล้อเหรอ <laughs> นะครับอ่ะแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ YK 4102 นะครับตัวโปร นี่ครับ สุดจ้าบสุดจ้าบสเกล1:10นะฮะของ ยีหลงนะฮะสลับตัวนี้ โอเคนี่ สีสวยเลยครับสีแดงนะครับ accessory มีไฟนะครับตัวท็อปจะมีไฟบาร์ข้างบนมีไฟตรงหน้าตรงคู่ตรงนี้มีไฟหน้ามีไฟท้าย นะครับ แล้วดู accessory ที่ให้มาเพิ่มเติมนะถังน้ำมัน นะถังน้ำมันตัวนี้ตัวดึง นะครับ ไฟ นะครับ ชุดเกียร์นะครับชุดเป็นชุดเกียร์เหล็กนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็เพลาเนี่ยเป็นเพลาเหล็กนะครับขับเคลื่อนตรงกลางนะฮะลิงก์นะครับเป็นลิงก์ตัวใหญ่เลยนะครับเป็นอลูมิเนียม 2 2 3 4 5 6 7 8 นะครับตัวโช้คนะฮะจะเป็นโช้คน้ำมัน นี่ฮะโช้คมันโช้คน้ำมันนะครับ โอ้โหสวยจัดมอเตอร์นะฮะเป็นมอเตอร์550นะครับ6530สำหรับตัวนี้นะครับ เฟี้ยวนะครับข้างหน้า เป็นแบบนี้นะครับ body ก็ นี่นะเป็น body ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะหาวิธีแกะนิดนึง สวยจัด อันนี้มีอะไรมาให้อีกนะครับ อ๋อล้อนะครับ ล้ออยู่นี่2ล้อ นะครับล้อเนี่ยเป็นตัว โอ้โหล้อก็สวยนะครับนี่ เนี่ยนิ่มๆนิ่มๆนะครับ ดุม12นะฮะดุมที่ให้มาก็เป็นดุมอลูมิเนียม นะเดี๋ยวเราจะประกอบกันเลยนะครับ ดูของนิดนึง ตัวนี้กันน้ำนะฮะกันน้ำหมายความว่าเราเล่นลุยน้ำได้เลยนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้แกะกล่องมาเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับจะไม่มีแบตเตอรี่กับที่ชาร์จนะครับ เนี่ยนะครับไม่มีแบตเตอรี่กับที่ชาร์จ ตัว Pro มันจะไม่ค่อยมีมาครับ นะตอนนี้เป็นรีโมทนะครับ6 Channel นะครับ Channel 3 เปิดปิดไฟนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน สติกเกอร์เนี่ยเขาติดมาให้แล้วบางส่วนด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการใส่ล้อก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ล้อแป๊บเดียว จะได้รอ แรง torque ดีมากนะฮะของตัวนี้นะครับเป็นตัว Pro นะครับ นี่นะฮะล้อ ชุดมีประมาณ4สีนะครับเขียวน้ำเงินนะครับ แดงส้มนะครับที่นำเข้ามานะครับ servo ที่ให้มานี่เป็น servo กี่ K นะ servo 9K นะครับ ชุดเกียร์ชุด servo เหล็กนะครับเฟืองเหล็ก แบตเตอรี่ที่ชาร์จ นี่นะครับสวยจัด นี่ สวยจริงๆนะครับนี่ขนาดติดสติกเกอร์ยังไม่ครบนะฮะ กับงานตัวนี้นะครับ แต่ที่สำคัญนะเดี๋ยวหาที่ใส่แบตเตอรี่ก่อน นะครับว่าเขาถอดตรงไหนบ้าง นะครับ ล็อกแบบ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เลยนะฮะเดี๋ยวผมหาการถอด body ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียว ก็มาต่อกันนะฮะหลังจากที่หาการเปิด body มานานนะฮะดูในคู่มือแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องขันน็อตอะไรเลยนะครับเพราะว่า body ของเขานะฮะตรงนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็ก นะจะเป็นแม่เหล็กก็คือเราสามารถที่จะดึง body ออกได้เลยนะครับแบบนี้ เห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวนะครับผมนึกว่าต้องขันน็อตนะฮะพอดึง body ออกมาลักษณะอย่างนี้นะข้างหลังเนี่ยมันก็สามารถจะมีตัวนี่ครับตัวล็อกแบบนี้อยู่นะครับ มีเป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ดูนะดูเนื้องานนะครับ สวย นะครับมาดูด้านในนะฮะนี่ก็คือตัวล็อกของ body นะฮะจะเป็นตัวนี้นะฮะเวลาเราจะถอด body ก็ดึงออกได้เลย นะมันก็จะมีตัวล็อกด้านท้ายอยู่ตรงนี้นะครับดู body กันก่อนเลยนะฮะงานเก็บสายนะครับมา สวยงามนะฮะจากโรงงานมาเลยนะฮะเรื่องของระบบไฟนะครับมีบอก channel เรียบร้อย นะเดินสายอย่างสวยนะครับนี่นะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายนะฮะตัว อุปกรณ์ ไฟเนี่ยสามารถเปิดปิดผ่านรีโมทได้นะครับ นี่นะฮะให้ดูคร่าวๆแบตเตอรี่นะต้องซื้อเพิ่มนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับ นี่คือชุดเกียร์ของเขานะฮะ จะเป็นตัวล็อกฟังก์ชันนะครับ <coughs> Receiver อยู่นี่นะฮะนี่เป็น servo นะฮะในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ High กับ Normal นะฮะ <coughs> ตัวนี้จะเป็น servo นะครับเป็น servo ของตัวหลังนะครับในการทำล็อกนะฮะล็อกชุดเกียร์นะครับเพื่อเพิ่มแรง torque ของรถ 4 wheel นะครับนี่คือของตัวหน้านะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์550นะฮะ speed control เป็นตัวนี้นะครับสวิตช์อยู่นี่ นะครับนี่คือตัวลิงจับนะครับเป็นอลูมิเนียม นะครับ เดี๋ยวดูด้าน ล่างกันบ้างนะ ครับ ให้ดูแบบเจาะลึกๆนี่ครับ ตัวลิงก์จับตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะฮะเพลาเป็นเพลาเหล็กชุดเกียร์นะครับจะเป็นชุดเกียร์เหล็กนะครับ ตัว servo ตะกี้นะครับมันก็จะดึงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดให้ดูไหมฮะ นี่ครับ ก็คือว่าถ้าเราใช้ในการล็อก diff นะฮะหรือว่าล็อกเกียร์ตรงนี้นะครับมันจะทำให้แรง torque ของตัวล้อนะครับหมุนได้มากขึ้นนะครับเวลารถติดลมนะฮะ นี่นะครับ คัสซีนะฮะเป็นคัสซีโหหนาด้วยนะฮะคัสซีหนา5มิลนะฮะคัสซีหนา5มิลงาน CNC นะครับ นี่นะชุดคัสซีของเขานะครับ ด้านหลังตรงนี้เหมือนกันนะฮะชุดเกียร์ล็อกเนี่ย ชุดล็อกเกียร์เนี่ยสามารถนี่ฮะ สั่งผ่านรีโมทได้นะครับ นี่นะของตัวนี้ โอ้โหงาน แบบสุดๆเลยครับสำหรับตัวโปรตัวนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ นะเป็นโลหะนี่นะครับนี่ก็โลหะนะฮะ โอ้โห ให้มาอย่างแจ่มอย่างสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกันนิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตลองแบบนี้แล้วกันนะครับ นี่ลองเครื่องกันนิดนึง นะรีโมทเนี่ยเร่งเร็ว speed ตามมืออยู่แล้วนะฮะ channel ที่3นะลองกด channel ที่3นะครับ กด channel 3จะเป็นการเปลี่ยนเกียร์นะครับ channel ที่4นี่เป็นการเปิดไฟ นี่ฮะ นะเราสามารถสั่งล็อกเกียร์ได้เลยนะฮะผ่านรีโมทตรงนี้นะฮะ channel 5 channel 6นะครับ โอ้โหเสียงล้อดีมากนะ นี่ครับมีไฟท้ายอะไรสวยงามนะครับเดี๋ยวลองดูอีกนิดนึง ดูระบบไฟหน่อย โอ้ไฟนะครับ สั่งผ่าน channel ที่4นะครับเรื่องของระบบไฟ นะครับ สั่งเป็นไฟกระพริบแบบนี้ได้นะฮะ นี่ครับ อย่างสวย กระพริบแบบนี้ได้เลยนะหรือว่าปิด นะครับสั่งปิดไฟ นี่นะฮะ สั่งเปิดไฟนะครับผ่าน channel ที่4นะครับสวิตช์ตัวแรกก็เป็นการกระพริบ อันที่2นะครับเปิดค้าง นี่ฮะใช้6 channel ครบเลยครับสำหรับตัว โปรตัวนี้นะฮะ YK4102 นี่ครับ สวยมากนะฮะ ดีไซน์เก๋ นี่ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับ โช้คนะฮะโช้คน้ำมันนะครับ ออกแบบมาแบบดีเยี่ยมเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ลุยน้ำได้เลยครับ นะ protect มาเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับสนใจรีบจัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคเคลียร์ สำหรับตัวนี้นะครับมีไฟหน้าแบบนี้เห็นไหมฮะนี่คือไฟหน้าโอ้โหสว่างจ้าเลย นะฮะสั่งแบบกระพริบได้นะครับ นี่ฮะไฟจะกระพริบแบบนี้นะให้ดูแบบ นี่ ไฟท้าย โอ้โหโคตรสวยนะฮะกึบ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 แบบนี้เลยครับ ปิดไฟ นี่ฮะสั่งเปิดปิดไฟ เปิดไฟ ปึ๊บ นี่ฮะเปิดไฟค้าง แบบนี้นะครับ กลางคืนเนี่ยสบายเลยนะครับ โอ้โหเปลี่ยนเกียร์ผ่านรีโมทนะฮะผ่านรีโมทได้เลย เกียร์นี้คือเกียร์ low นะฮะเกียร์ high เกียร์ low เกียร์ high สั่งล็อก diff นะฮะล็อกไอตัว ชุดเกียร์นะครับเพื่อเพิ่มแรงนะครับ ผ่านรีโมทหมดเลยนะครับตัวนี้โอ้โหแบบว่า โปรมากเลยนะสำหรับตัวนี้ครับไม่แพ้คันแพงๆแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้ท่านใดสนใจรีบเลยนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับตัวนี้มีอยู่1ตัวนะครับหมดจากตัวนี้ไปก็เป็นสินค้า by order นะครับ โอเคไปแล้วสวัสดีครับ